สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงทั้งโลกบ้านเราก็ได้รับผลกระทบด้วย ฝนอาจจะปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยทั้งปีอาจจะยังใกล้เคียงกับของเดิมแต่มันมาผิดเวลานี่เรื่องใหญ่นะมันมาไม่ตรงที่มันมาไม่ตรงเวลาแล้วถ้าต้นไม้เช่นต้นข้าวกำลังออกรวงเนี้ยฤดูปลูกนี่กำลังออกรวงฝนทิ้งเดือนเดียวอย่าว่าแต่เดือนกว่าเลยฝนทิ้งเดือนเดียวอะ ต้นข้าวที่ออกรวงเนี่ยมันก็จะเมล็ดมันก็จะไม่เต็มกลายเป็นข้าวลีบ แล้วก็น้ำหนักไม่มีก็ผลผลิตก็ตกต่ำนี่เสียหายแน่นอนแล้วหลังจากนั้นพายุจะเข้าอีกสองลูก ขณะที่แล้งๆอยู่ต้นข้าวกำลังจะตายเนี่ยแล้วก็หาอาหารเลี้ยงลูกมันไม่ได้เลี้ยงเมล็ดไม่ได้ ฝนตกหนักพายุเข้าปุ๊บท่วมแน่นอนครับเสียหายแน่นอนครับ ช่วงที่ต้องการน้ำกลับไม่มีน้ำมาไอ้ช่วงที่ไม่ต้องการน้ำกลับเฮโลมาจนท่วมอย่างเงี้ยมันมาไม่ตรงเวลาคนสมัยโบราณก็จะคำว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เสียหายแน่นอนครับผลผลิตนะบางอย่างอาจจะได้แต่หลายอย่างมันจะเสียหายเพราะนั้นผลผลิตจะต่ำทั่วโลกนะปีนี้ยกเว้นบางพื้นที่ที่ได้รับจังหวะมันพอเหมาะก็อาจจะยังพออยู่ได้แต่ว่าน่าเป็นห่วงปีนี้ผลผลิตมันจะต่ำทั่วโลกเลยถ้าฤดูกาลยังเป็นอย่างนี้นะครับราคาพืชผลก็จะแพงขึ้นตามมา ในขณะเดียวกันค่าเงินเสื่อมแน่คนอดอยาก ทั่วโลกจะรุนแรงถึงขั้น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคนเมืองไทยก็เช่นกันค่าเงินก็เสื่อมลงในขณะเดียวกันของแพงขึ้น น้ำมันแพงขึ้นต้องเดินทางค่าใช้จ่ายสูงขึ้นอาหารแพงขึ้นกระเทือนแน่นอนครับก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังในช่วงปีนี้ต้องวางแผนดีๆชีวิตจึงจะผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ครับ ถ้าเกษตรกรเนี่ยจะปรับตัวให้ ได้รับผลกระทบน้อยสุดจากสภาวะที่แปรปรวนเนี่ยนะครับ อันที่หนึ่งอย่าปลูกพืชอย่างเดียวและหวังพึ่งผลผลิตชนิดเดียว นักเศรษฐศาสตร์เขาเปรียบเทียบว่าถ้ามีไข่สักร้อยฟองพันฟองอย่าใส่ตะกร้าเดียวเมื่อมันตกมันแตกจะอดเลยนะครับให้กระจายไปสักห้าตะกร้าสิบตะกร้าสามสิบตะกร้ายิ่งดี แปลว่า ชีวิตเราเนี่ยหนึ่งปลูกพืชสักสามสิบชนิดยี่สิบชนิดพืชที่อยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ดีอยู่ในนาก็ได้อยู่บนคันนาก็ได้อยู่บนเขาโคกก็ได้ให้มันมีหลากหลายเรื่องที่สองเนี่ยต้องจัดระบบนิเวศภายในภายในที่ดินของตัวเองหนึ่งไร่ห้าไร่สิบไร่ก็ตามเนี่ยคนยุคนี้เนี่ยไม่ปั้นคันนาโตเหมือนรุ่นพ่อแม่ก็ให้ไปขุดคลอง ข้างคันนาแล้วเอาดินขึ้นมาปั้นคันนาให้ใหญ่ๆเอาพวกนี้แหละขุดแล้วเอาปั้นคันนาให้ใหญ่ๆให้มันกันน้ำฝนให้มากที่สุดมันฝนหยุดคนอื่นเขาแล้งกันในนาเรายังมีน้ำแล้วก็มีปลามีกุ้งมีหอยมีปลาข่อนอยู่ในนาและบนคันนาก็ยังมีพริกมีผักมีกล้วยมีมีมันมีทุกอย่างก็จะมีความหลากหลายนี่เป็นวิธีการง่ายๆนี่อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยตรงไหนที่เป็นลุ่มต่ำมันขังน้ำอยู่แล้วขุดให้มันลึกแล้วดินนั้นน่ะขึ้นมาถมให้เป็นภูเขาเป็นโคกไว้เวลาฝนตกพายุมาต่อเนื่องสองลูกเนี่ยตรงนี้จะไม่ท่วมเมื่อที่ไม่ท่วม ผักหญ้าผลหมากรากไม้หรือมันก็ที่อยู่บนโคกก็จะมีอาหารการกินสมบูรณ์ครับเพราะฉะนั้นต้องกระจายความเสี่ยงด้วยการปลูกหลายชนิดความหลากหลายที่เกิดเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าควนนาเลถ้าเป็นภาษาใต้ ถ้าเป็นภาคอีสานเรียกว่าโคกหนองนาภาคกลางก็เลยเรียกตามโคกหนองนา หรือทางเหนือจะทำฝายจะทำเหมือง ก็แล้วแต่จะเรียกครับแต่ทั้งหมดนี่คือฝนตกมาเท่าไหร่ให้เก็บไว้เองให้ได้มากที่สุด